แอดก้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องก้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
บาสิมาตามแต่ตองวด
ครับผม
เห็นน้องก้าพาน้องกับปันไปเที่ยวสวนน้องนุชบ่
แม่นครับไปเที่ยวตั้งแต่ก่อนมื้อเลขออกครับ พอดีไปรุ่นเลขอยู่พัทยาพอดี
อ๋อไปรุ่นญี่ปุ่นบ่ฮะนะ
ครับ แม่นครับแม่ค้าเพิ่นก็จนตกใจเพิ่นว่า <laughs> แอดใหม่เพิ่นรุ่นได้สามตัวเอาเลขบ่ทันออกคือดีใจแล้วทั้งหนึ่งเพิ่นว่า
อ๋อสามตัวท้ายเนาะ
แม่นครับเพิ่นได้สามตัวท้าย
สามเจ็ดห้าแม่นบ่ถ้าจำไม่ผิดที่น้องที่แอดไมค์เพิ่นฝันได้
ครับ ครับสามเจ็ดห้าเพิ่นว่าเห็นชัดก็คือสามกับห้า
ค่ะ
แต่ตัวกลางนี่เพิ่นว่าเป็นพระก็เลยผมก็เลยตีเป็นเจ็ด
เอาเจ็ดใส่
ครับ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ตีเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าครับมีผู้ใดอยู่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งหรือสองสามคนนี่ล่ะครับที่ว่าเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าได้สามตัวแต่บ่ได้หลายดอกเพิ่นว่า
อันนั้น อันผู้ไปจับลอตเตอรี่ไว้เนาะกับใบละสี่พันอยู่ที่เนาะ
แม่นครับ ครับ ครับผม
น้องไม้ก็ได้สองใบติ
ครับเพิ่นซื้อเลขบ่หลายใบดอกเพิ่นว่าครับ <laughs> อย่างถือเพิ่นก็สิถือบาง
ของแอดกาเห็นตะโพดว่าสิไปขึ้นเงินใสติ
สองใบ ครับ
เก้าห้า
เก้าห้าอยู่ไสก็เอามาหมดนะ
ส่วนในเด้อกันไปขึ้นได้ฝากแน่
ครับ ครับผม
อ่ะอันนี้คืองวดก่อนเนาะ
ครับผมงวดก่อน
อันนี้งวดวันที่หนึ่งมีนาคมน้องกาฝันไป
หนึ่งมีนาก็ได้มาบนปู่ครับผม กลับมาจากพัทยาวันที่สิบแปดครับสิบแปดตอนแรกก็ได้มาบนปู่ไว้หาหนึ่งเจ็ดครับไปซื้อ
ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ ซื้อมาไว้กับฝันดีฝันว่ามีคนเอาของมาให้นะครับแต่ก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังครับ เห็นแต่ว่าเพิ่นเอามาให้แล้วก็ มันรอช่วงเช้าพอดีมันก็เลยตื่นครับล่าสุดนี่ก็ฝันว่าฝันเมื่อคืนฝันว่าไอ้เอาเอาขึ้นนั่นก่อนก็ได้ขึ้นที่ว่าฝันเห็นรถไอ้รถคันดำครับ แต่บ่ได้ตำดอก แต่คนฮ้องว่ารถไปตำอิหยังมาทางหน้าคือหลุดออก ผมก็เลยลงไปเถียงมันว่าบ่ได้ตำหยังแต่ว่างี้ถ้าตำคนขับก็ต้องรู้เลยว่างี้นะแต่ลงไปนะมันมันหลุดออกกันชนหลุดออกเหลือแต่ป้ายทะเบียนครับหกหกสามสองสอง
หกสามสองสองอันนี้คือทะเบียนคันดำ
ป้ายทะเบียน แม่นครับ ครับ
อืมครับ
แต่หลังจากนั้นมาเมื่อคืนก็ฝันว่าบ่รู้ไปไสดอกไปกับครอบครัวนะครับไปนอนอยู่ห้องแถวใกล้ๆว่าจักว่าไปตัดอ้อยหรือว่าไปดำนานี่ล่ะ
อืม
แต่อยู่โพนโพนอยู่กลางกลางไร่นาน่ะมันมีลูกไฟขึ้น ผมก็เลยฟ้าวแล่นออกมาเบิ่งแล่นออกมาก็เลยนำนำลูกไฟเป็นสีขาวล่ะนำนำไปเพิ่นก็เลยลอยกลับมาพากันไปหา หาเที่ยแรกก็บ่เห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็หาเคลียร์กันคือเคลียร์เห็ดนี่ล่ะ
อืม
หาบ่เห็น ผมก็เลยว่าหาบ่เห็นแล้วก็เลยแต่งขันห้ามามาขอเพิ่นลูกแรกขึ้นมาก็เริ่มแรกก็เท่านิ้วโป้งบัดนี้เอามือไปซ่อนเอา มันก็ทะลุลงมือ ก็เลยตั้งใจค่ะก็ประมาณสามเที่ยค่อยได้ แต่เป็นเป็นสีรุ้ง เอามาใส่มือแล้วบัดนี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆส่ำลูกโป่งเด็กน้อยนะครับ
ครับ
ครับบัดนี้ ลูกที่สองก็ออกมาอีกมันออกมาหลายอยู่แต่เอาแค่สองลูก ลูกที่สองก็ลูกลูกไม่ลูกสองนิ้วโป้งแต่บ่ใหญ่ขึ้น มันมันคงที่ตัวนี้ ครับก็ได้มาสองลูกเป็นลูกแก้ว ตอนขึ้นนี่เป็นสีขาวแต่ตอนได้มามันเป็นสีรุ้ง ครับได้สองลูกก็เลยคิดว่า บ่แม่นได้ ต้องได้หยังสักอย่างนะผมว่าแต่แต่ความได้มัน
คิดว่า อยู่แล้ว
ก็ได้ได้ทุกมื้ออยู่ <laughs> ความได้
คิดว่าอยู่แล้วมันบ่นี่
แม่นครับ
ชุด
ก็เมื่อวานนี่ก็ได้ของน้องข้าวปั้นหกห้า พากันได้
อ๋อได้เสมอช่วงนี้ช่วงนี้มีโชคเสมอตัวครับ
ครับได้ทุกมื้อ แม่นครับได้ทุกมื้อมื้อนี้ก็ว่าสิเพิ่นให้มาสามตัว ครับ แต่เลขรัฐบาลไทยกับเลขมื้อนี้มันตรงกัน เพราะเมื่อวานนี้ผมก็ว่าจะมามาถ่ายคลิปเพิ่นก็เลยบอก ว่าปู่ไข่เพิ่นมาแล้วเพิ่นกลับมาจากกองสลากแล้วเพิ่นว่า แต่งวดนี้เพิ่นว่าสิไปสองคนเท่านั้นว่าไปกองสลาก
อืม
เพิ่นก็เลยเขียนให้ ก็เลย ลองลองเอาประจำวันก่อน
พูดถึงแนวทางแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายมื้อนี้แล้วก็ตั้งแต่ต่องวดมาเป็นเลขชุดเดียวกันบ่น้องกา
ก็ เลขเลขชุดเก่าครับผมบ่บ่เพิ่มครับ ก็มีเลขเลขบนปู่ เลขบนปู่นี่ก็เป็น ห้าหนึ่งเจ็ดครับ
เลขบนปูเป็นหาหนึ่งเจ็ด
แม่นครับบนปู่วันที่สิบแปดตอนแรกครับ
ครับ
กลับขึ้นมาจากพัทยาก็ประมาณสี่ทุ่มก็เลยมาบน
ครับ บนก็ได้ชุดนี้มันบ่ครับ
ครับ อันนี้ก็กระดาษบนปู่นี่แหละ
กระดาษบนเอาบนชุดนี้วันเอาไป
ครับ ครับ
คือน้องกานี่ตั้งใจว่า ให้ชุดนี้ออก
ตัวนี้ แม่นครับผมให้ตัวนี้ออก ว่าบนบนไว้ยามคืนยามเช้าก็พากันไปหาซื้อไว้ ครับหาซื้อลอตเตอรี่มามาบนอีกครับบนตอนเช้าวันที่สิบเก้า
ครับ
ครับปกติก็
แต่ว่าน้องกาจัดหนักไปแล้วเนาะชุดนี้เนาะ
ได้ลอตเตอรี่ประมาณ ประมาณห้าหกใบแล้วครับผม
หาหกใบ
ครับ
น้องกาบนหยังกับปูตะครับอ่าก็อ่านสำหรับแนวทางชุดนี้
บน ว่าจะเฮ็ดปู่ครับเฮ็ดปู่ใหญ่ ครับที่ว่าเพิ่นเข้าความฝันว่าเห็นเป็นถ้ำ แล้วเพิ่นโคดขึ้นตามถ้ำ ก็เลยบนเพิ่น ครับ บนให้ออก
บนให้ออก
แต่ก็งวดนี้เป็นงวดที่สามครับผม
วันนี้เป็นงวดที่สามของน้องกามันบ่
ครับผม
ที่บนที่ขอปูเพิ่นมันไป
บนคอ แต่เลขความฝันฝันเกี่ยวรถนี่ก็มื้อนั้นน่ะมันบ่ออกผมก็เลยว่า มันจะมา รัฐบาลไทยแต่มาแค่สองตัว มาแค่หกสามกับหกสองสองตัวนี้อันนี้ส่วน ส่วนตัว แต่เลขแต่ขึ้นมาคักๆนี่ก็คือเลขบนปู่ครับเพราะงวดที่แล้วก็มั่นใจเลขของปู่ ครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดนี่ติ
ครับห้าหนึ่งเจ็ด ใช่ไหม เขียนเลขเล่าเนี่ยเด้อบ่ทันได้เลขเล่าอยู่ อันนี้
อันนี้ของก้าแมันบ่
ครับ อันนี้เป็นเลขความฝันครับ ฝันเห็นรถครับ ปกติถ้าฝันเห็นรถดำคันนี้มันสิออกประจำวัน แต่มื้อนั้นมันบ่ออก
ก็เลยสิเอามา
ก็เลยว่าจะเอาไปรัฐบาล
เป็นรัฐบาลไทยติครับ
ครับ แต่หนักๆก็สิเอาของปู่นะครับห้า ห้าหนึ่งเจ็ด ว่าซื้อไว้ตั้งแต่วันที่สิบแปด สิบแปดตอนแรก <laughs> ยามมันซื้อบ่ได้
วันที่สิบแปดซื้อเลยแม่นบ่ครับ
บนปุ๊บ ครับบนปุ๊บซื้อเลยนะ ยานซื้อบ่ได้คือไอ้ห้าเก้าศูนย์ห้าเก้า ก็เลยซื้อไว้ตั้งแต่พุ่นนะ การซื้อได้อีกก็สิว่าจะซื้อไว้อีก พอได้ลุ้น
ห้าหนึ่งเจ็ด เป็นเลขที่มักที่สุดบ่น้องกา
ครับ แม่นครับผมเพราะว่าเชื่อมั่นนำปู่ เพราะว่าขอหยังก็ได้หมดขอนำปู่
บนจังไดก็ได้ติ
ถือว่า
แม่นครับ
ถือว่าประสบผลสำเร็จสูงเนาะน้องกาเนาะขอปู่เพิ่นเนาะ
ครับ บ่เป็นตาเชื่อก็เชื่อนะ <laughs> แนวบ่เห็นโต
แม่น
แม่นครับแนวบ่เห็นเพิ่นจับต้องก็บ่ได้แต่ขอเพิ่นได้ เมื่อวานนี่ก็สั่งของมาหมดประมาณหมื่นสอง โอ้เงินผมก็ บ่ทันได้ออกอยู่เดะเงินหมดแล้วเดะว่าจั่งซี้ขอแหน่เป็นหยังวะก็เลยได้หกห้าเมื่อวานตรงๆเลย เขาปั่นเขียนให้
โอ้ได้ตรงๆเลยเนาะ
แม่นครับพากันได้ ผู้ทุนหลายแล้วเพิ่นได้หลายเนาะ
ครับ แสดงว่า เอฟ ซี ก็หมานนำน้องปลาเขาปั่นคักไอ้ตัวครับ
แม่นครับ สองตัวเพิ่นให้สองตัววันหกห้าตัวเดียว
ครับ
เพิ่นเขียนให้ตรงพร้อมบ่ได้กลับ ว่าปกติเลขหกเพิ่นสิกลับ เพิ่นสิกลับหัว ปกติเพิ่นสิเขียนเลขกลับ เลขเลขหนึ่งจังซี้เพิ่นเปลี่ยนมาบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ เพราะงวดก่อนที่เอามาให้เป็นพระ
ค่ะ
ไปเอานำพระ ครับ สาม สามอยู่หลักร้อยห้าอยู่หลักหน่วย
งวดก่อนเนาะ
ครับ แม่นครับ แต่พระอยู่กลางก็เลยเอาเจ็ดใส่
เนาะก็เลยพระ
บางคนเพิ่นก็เอาเก้าใส่เพิ่นก็ค่อยได้ <laughs> ครับมันออกสามเก้าห้านะครับงวดที่แล้ว
วันนี้งวดนี้เป็น
วันนี้เป็นโยมเป็นผู้ชายแต่หุ่นนี่คือกันเพิ่นว่าหุ่นคือพระเลยเพิ่นว่า
ผู้ชาย อืม
เอามาให้
อืม
หรือว่าเพิ่น
เอา
เพิ่นอยาก
มันคือพระอีกแล้วบาด
เพิ่นเปลี่ยนบ่หรือจั่งใด
แล้วเพิ่นซื้อบ่ติ
แม่นครับ แต่เพิ่นว่าได้ยินว่าสิให้หลายงวดอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้าให้หลายก็ดีตั่วเพิ่นว่าแต่งวดนี้เพิ่นให้ เพิ่นเขียนให้สามตัวตัวเดียวเอ้ยสามตัวชุดเดียว แต่ล่างอีกผมก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นได้จั่งใด
อืมอันนี้เป็นเลขของคนท้องเนาะ
แม่นครับเลขคนท้องแต่ล่าสุดนี่บ่ทันได้เขียนลงอยู่ครับเพิ่นฝันว่าเลขออก เลขออกอิหยังล่ะ สี่สองบ่เห็นโพสต์อยู่แต่บ่ทันได้ลงคลิป
ฝัน เมื่อคืน
มักบ่
ฝันสดๆร้อนๆเลยแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้มันสิมีหม้องตรงอยู่ตัวนี่สี่สอง ตรงกับอาจารย์แจ่มแล้วสี่สอง สองสี่สี่สอง
เออ มา ฝันโค้งสุดท้ายเมื่อคืนนี่มันบ้านน้องไม้
จ้า
ขนาดแอดการยังบรูเนาะ
เห็นแต่โพสต์เห็นโพสต์ลง แต่ก็บ่ทันได้ลงคลิปอยู่ สี่สองแต่เพิ่นมักนี่มักหกเจ็ดครับ
อืม
ชอบหกเจ็ดตัวเดียวของเพิ่น
ชอบหกเจ็ดตัวเดียว
ครับกับ
แล้ว
ถ้าสามตัวนี่ก็สามเจ็ดสอง ที่ว่า ผู้ชายมาเขียนให้
หกเจ็ดสองมันบ่
แม่นบ่หกเจ็ดสองครับ
ค่ะกับมีหกห้าห้าไหม
หกห้าห้านี่เบอร์โทรโจรเพิ่นว่าโจรมาเฮ็ดหยังมาลักของ
โจรมาลักของ
แต่บัดนี้
มาปีนเรือน
รู้จักเบอร์โทรเพิ่นว่าเบอร์คุ้นๆอยู่เพิ่นว่าหกห้าห้า โอ้ยกันได้สิบตัวก็สิโทรไปถามอยู่ เพิ่นจำได้แค่สามตัว
เพิ่นให้สามตัว
ครับ แต่หลักๆก็เอาเอาตามที่ ที่ผู้มาเขียนให้ครับ แต่งวดก่อนนี่เป็นพระนะครับถ้าพระมานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่พระมา จังหวะนี้สงสัยสึกจะได้บุ
เพราะว่ามา กะหุ่นคือกันอยู่แต่ว่าแห่งเป็น โยมแม่นบ่น้องกะ
ครับ หุ่นแบบเดียวกันเลยเพิ่นว่าแต่เป็นโยม
อืม แต่ตัวน้องแอดไม่มากนี่ก็คือหกเจ็ดเนาะ
ครับผมมักหกเจ็ด
อันนี้คือสรุปรวมในคลิปเดียวเลยเนาะ
ครับผมโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
สี่สี่คือไปโซสี่สองเป็นเขียนสี่สี่โอ้
อ้าวนั่นน่ะมันบ่ได้กลับบัดนี้นี่
สี่สองตัวว่าได้กลับ
นั่นละ มัน
โอ้ย
บ่ได้กลับเลย
สิบ่ได้กลับ
สี่สองเป็นสี่สี่
ที่สองโต
เอากันไว้โลดเนาะเอากัน
กันไว้นำหมดครับ
กันไว้นำ
บ่แน่ดิ
แต่เก่าฝันเคยฝันบ่ว่าเลขออก
ในมือผ้าไปตัวนั้น
เคยฝัน
ออกบ่
ออก
ออกอยู่บ่
แต่ว่างวดนี้บ่แน่ใจคือกัน
แม่นบ่
แม่นแต่ว่าคันว่าฝันว่าเลขออกมันออกอยู่เดะ
แม่นบ่
อืมสำหรับน้องไม้เนาะ
อืม
จ้า
เอ้าบ่แน่ลุ้นลุ้น
ถามว่ามันออกตัวใดก็
ฝันว่ามันออกสี่สองจ้า
ฝันว่าเลขออกสี่สอง
อ่ะอันนี้ก็คือตัวเลข
อ้าว ก็สิซื้อไว้นะคันฝันว่ามันออก
ซื้อไว้น้ำเพื่อนั่น
อันนี้ของน้องข้าวปั้นงวดนี้เพิ่นมั่นใจบ่หลาย น่าจะลงทุนเป็นตาลงทุนอยู่ครับคันเพิ่นมั่นใจน้อยๆปูไข่
อ่าน้องข้าวปั้นเนาะบัดนี้ เด็กปูใคร
ปูไข่มาจาก กองสลากมันจะกลับมาถ้ามันปูลายครับ
ไปเที่ยวมาหรือเปล่า ปู
รัฐบาลไทยบ่น้องกะ
ครับรัฐบาลไทยครับ
อันนี้เป็นเลขของน้องข้าวปั้นเนาะ
ครับงวดนี้มั่นใจสองเปอร์เซ็นต์พุ่นว่า
อ๋อเงินหน่อยเนาะ
คือมั่นใจหน่อยแท้
งวดงวดนั้นตอนที่ว่าเขาดีๆนะก็คือห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเพิ่นสิบ่ว่าเต็มร้อย
ครับห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือเขาเขาเป๊ะเลยเลยกันว่าห้าเปอร์เซ็นต์คันหลายๆนี่อยากอยากจะรุดอยู่อยากจะบ่เขาอยู่
อ๋อคือว่าหน่อยแต่น้องน้องข้าวปั้น
สองเปอร์เซ็นต์ยันบ่มีผู้ซื้อนำอยู่
สองเปอร์เซ็นต์นี่ สองเปอร์เซ็นต์นี่อาจจะเขาดิ
เลขไหนน่ะ หกสามเก้าบ่
ครับ
หกสามเก้า
แต่เพิ่นว่าสิมามื้อนี้ก่อนนะครับค่อยไปรัฐบาล
วันนี้ก่อน
มีหกสามหกเก้าสามเก้า
ครับมันสิมา มาวันที่ยี่สิบแปดก่อน
เพิ่นว่า
ครับคันออกสามตัวนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่มื้อนี้
สนันสนัน
ครับ หกสามเก้า
ลงทันวะเนาะมื้อนี้เนาะ
คันสิว่าจะให้วงกลมให้เพิ่นเหมือนว่าบ่ให้เพิ่นบ่วงเพิ่นว่า
ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนเนาะ
อืมหน่อยๆบ่หลาย
ครับไปเที่ยวเพื่อนบ้านเที่ยวประจำวันก่อน
ไปเที่ยวเพื่อนบ้านครับ
สามารถไปประจำวันได้นะคะ แต่ก็ไปเน้นที่รัฐบาลไทยนั่นแหละเนาะค่ะ
ครับ ไปเน้นที่รัฐบาลเพราะว่างวดนี้เพิ่นว่าไปกันสองคน เพิ่นเป็นคนขับรถ ปู่ไข่นี่เป็นคนเบิ่งต้นทางเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
โอ้เป็นการเป็นงานเมื่อคืน
เพิ่นให้เมื่อคืนนี่บ่
แม่นครับผมให้เมื่อคืน
หลังจากกลับมาแต่ไปเที่ยวแล้วเนาะ
ครับ
ถูกไหมน้องข้าวปั้นลูก
วันนี้ อันนี้ถูกไหมครับรัฐบาลเนี่ย
ออกกี่โมงครับ
ถูกไหม
เอา
ถูก แล้วแล้ววันนี้ออกไหม
ออก
ออกใช่ไหม
อืมเอาชุดนี้ล่ะ
อ๋อ
เพิ่นว่าออกเนาะ
ถ้าออกชุดนี้ก็ได้อีกวันเนี้ย รับอีก
เอาสองเด้งเลย สามเด้งดีประเดทั้งนอยทั้งลาวแล้วก็รัฐบาลไทย
อืม ครับ รับยาวๆเลยครับ
สามเก้าเนาะน้องข้าวปั้นเนาะ
แต่เมื่อนั้นก็สามตัว เอฟ ซี ได้สามตัวพ่อได้สองตัวให้พ่อซื้อหาศูนย์ให้ เอฟ ซี ซื้อหนึ่งเจ็ดหก เอฟ ซี มันถึงสามตัวพ่อได้ครับผม
ของน้องข้าวปั้น น้องใหม่แล้วก็แอดก้าเนาะกับสามคนก็คือสรุปในคลิปเดียวเลยเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
อ่ะขอบคุณแอดก้า
เป็นโค้งสุดท้ายครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับผม
ะ